สวัสดีครับวันนี้ผมมา ขายความหลังนะครับ คือ ภาพที่ตัดแล้วก็มีไอ้หนังเก่าๆอย่างเงี้ยสำหรับคนทำอ่ะ มันปลื้มใจมากนะฮะมันปลื้มใจมาก ตอนที่ น้องเขาตัดมาแล้วผมได้ดูเนี่ยผมคิดถึง คุณอาจินเนี่ยเขาเป็นคนเขียนหนังสือเรื่องเหมืองแร่ แกเคยเขียนคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยอ่ะคือคนชอบไปถามแกว่าทำไมคุณอาจินหวงแหนนะไอ้หนังสือเรื่องเหมืองแร่เนี่ยฮะแกบอกว่า เรื่องเหมืองแร่ ผมหวงเพราะว่า มันได้เอาอดีตส่วนหนึ่งของผมไปครอบครองไว้ ซึ่งแบบโอ้โหมันสะเทือนใจมากแต่ว่าเรามาคิดโดยส่วนตัวของผมนะฮะคุณอาจินแกไปอยู่เหมืองแร่4 ปี GDH เราทำหนังมา20 ปีโอ้แต่ว่าเราจะเอาคำพูดอะไรดีที่จะมาบอกคนว่าโอ้อดีตของเราที่เป็นหนังเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหวงแหนจริงๆคือสำหรับผมนะฮะผมรู้สึกว่า เห็นหนังต่างๆของน้องๆแล้วเนี่ย ไม่เสียดายชีวิตเลยที่เราทำหนังพวกนี้มาแล้วก็ได้มีส่วนร่วมเพราะว่า มันเป็นทั้งความสุขแล้วก็มันได้ให้สิ่งต่างๆกับคนมากมาย เชื่อไหมฮะเวลาที่ มีคน คอมเมนต์มานะฮะมีน้องๆคอมเมนต์มา บอกว่า ได้เอาหนังของเราเนี่ยในเรื่องต่างๆเนี่ยมาเป็นปฏิทินในชีวิต เราดีใจมากเลยบางคนบอกว่าได้ดูหนังเรื่องแรกเรื่องปี 49 แม่พาไปดูเป็นเรื่องแรกปี 49 นะฮะ ได้ดูหนังเรื่องเก่าๆโตมาก็อาจจะเป็นคนแปลกๆหน่อย ก็มีน้อง บอกอีกว่าโอ้เนี่ยก็เขาก็เข้ามหาลัยปี 52 ดูรถไฟฟ้า มีแฟนคนแรกปี 53 ดูกวนมืนโฮ แล้วก็ มีคนคนหนึ่งเนี่ยที่พิเศษมากผมเคย เซ็นลายเซ็นให้เขาแล้วเขาก็มาบอกกับผมว่า หนูเนี่ย เป็นแฟนกับ GDH ดูหนังตั้งแต่แฟนฉันจนมาถึงตอนบัดนี้ประทับใจมากดูเรื่องสุดท้ายตอนที่ มีลูกคนแรกแล้วเขาจะจำทุกช่วงเวลาในชีวิตเนี่ยเปรียบเทียบไปกับหนังได้ตลอดว่าตอนนั้นเขาอยู่ปไหนปศไหนเขาทำอะไรอยู่ เป็นความสุขมากครับที่แฟนๆหนังเนี่ยเอาเราเข้าไปเป็นปฏิทินในชีวิต ดีจริงๆเลยแล้วก็ ยิ่งกว่านั้นแฟนบางคนเนี่ยได้เอาหนังของเราเนี่ยไปใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในอนาคตอันนี้ปลื้มใจมากคนทำเนี่ยมีความสุขสุดๆเลยฮะแล้วก็เป็นพลังขับดันให้เรายังทำหนังต่อมาจนทุกวันนี้นะฮะในส่วนของ คนดูเนี่ยเขาอยู่กับเราตามไทม์ไลน์นี้เลยอ่ะเขาจะอยู่กับเราแล้วเขาจะรู้หมดเลยว่าตอนไหนเขาทำอะไรอยู่ ส่วน นักแสดงเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาโตขึ้นกับเราจริงๆมันมีนักแสดงอยู่คนหนึ่งพี่ซันนี่ ขวัญใจ GDH เล่นหนังเยอะมากนะฮะซันนี่เนี่ยเล่นตั้งแต่ไข่ย้อยเพื่อนสนิทไอ้จ๊อกในสายลับเล่น ชื่อยิมนะฮะไอไฟ ชื่อยุ่นฟรีแลนซ์ ชื่อพี่ชัด ใจน้องพี่ที่รักแล้วก็ชื่อเอ็ม How to ทิ้ง พี่ ซันนี่เนี่ยคือเติบโตขึ้นกับ GDH เติบโตขึ้นกับหนังของเรา ทั้งทางคุณวุฒิและวัยวุฒิเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ ต้องหาหนังเล่นใหม่แล้วนะครับเป็น ไม่รู้จะอะไรเหมือนกันแต่ว่าซันนี่เราเห็นเขาเลยแล้วก็ทุกครั้งที่เห็นซันนี่เนี่ยเราก็เห็นการเติบโตของเรา ส่วนในแง่คนทำเองเนี่ย โอ้โหมันประทับใจมากอย่างที่ผมบอกแล้วครับทุกๆส่วนทุกๆวินาทีที่เราอยู่กับ การทำหนังในเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นความประทับใจของผมมากเริ่มตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆที่เรายังทำเนี่ยฮะ15ค่ำเหมืองแร่อะไรเนี่ยทำผิดผิดถูกถูกคนดูก็ให้อภัยเราคอยชี้แนะคอยให้กำลังใจเรามาตลอดจนสุดท้ายเนี่ย เราสามารถจะสร้างความทะเยอทะยานจนหนังเนี่ยไปอยู่ใน15เรื่องสุดท้ายออสการ์ได้อะฮะเราก็แบบว่าโอ้โหเราก็โตมากแล้วนะคือจากวันนั้นถึงวันนี้เราก็โตมาก พี่จีน่าเลยบอกว่าในเมื่อทั้งคนดู นักแสดงคนทำเราก็ ใช้ไทม์ไลน์เดียวกันมาใช้ไทม์ไลน์เดียวกันมาในชีวิตมาตลอดเนี่ยทำไมเราไม่จัดคอนเสิร์ตสักคอนเสิร์ตหนึ่ง คอนเสิร์ตที่คนดูเนี่ยจะมานั่งสบายๆแล้วก็ มีเพลง GDH เยอะมากนะฮะเพลงฮิตๆเนี่ยเยอะมาก เล่นโดยวงดีๆแล้วก็ภาพประกอบเนี่ยเราก็จะเป็นภาพ ประกอบจากหนังเลยนะเอาให้แบบดีๆเลยแล้วก็มีเวลาสัก 2-3 ชั่วโมงที่มีความสุขกับความหลังอันเนี้ยในเมื่อทั้งคนดูคนทำนักแสดงเราคิดถึงความรู้สึกนั้นแล้วยังไม่อยากให้มันตายไปนะฮะ ดังนั้น ผมเข้าเรื่องแล้วนะฮะ ดังนั้นในฐานะที่เราโตมาด้วยกันคอนเสิร์ตนี้จึงควรจะชื่อว่า โตมาด้วยกันคอนเสิร์ตครับ กลัวพูดผิดเป็นโตไปไม่โกงนะ คอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นในปีหน้ากลางปีหน้าเลยนะฮะแล้วก็ จะเป็นคอนเสิร์ตที่ผมว่าประทับใจมาก ผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่จะเตรียมปูเสื่อนอนดูเลยครับมันคงเป็นความประทับใจ ที่สำคัญในชีวิตแล้วก็เราคงไม่ได้จัดบ่อยๆนะฮะเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆที่จะรวมคนต่างๆรวมทีมงานต่างๆก็ ใครไม่ดูผมว่าพลาดนะผมว่าพลาดเลยทีเดียวแหละแล้วก็จัดอีกทีเนี่ยคนจัดคงจะต้องขึ้นวีลแชร์มาดูแล้วนะฮะคือผมก็ไม่รู้ยังไงก็เป็นตอนที่เราต้องเฉลิมฉลองหนังอย่าง Gohan คุณยายวรนาถอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอีก generation หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้บอกเพียงเท่านี้ก่อน เล่นที่ไหนนี่ยังไม่บอกเลยนะฮะรอเวลาที่เราจะพูดรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าก็เป็นเวลาปีหน้าขอบพระคุณมากที่เสียเวลาครับที่มาฟังผม ตอนนี้ ทำไมช่วงผมดร.วิทย์ไม่มาคุยกับผมเลยอะ
มาก็ได้ครับพี่ สวัสดีครับพี่
ดร.วิทย์ประทับใจ GDH เรื่องอะไรครับดร.วิทย์ดูหนังไทยบ้างป่ะฮะ
ประจำสิครับพี่
เหรอฮะเรื่องอะไรฮะที่สุด
ชัดฉลาดเกมโกงครับพี่ ดูแล้วเย็นไปถึงกระดูกครับพี่
เจอฮะเพราะว่า
เพราะว่ามุกสลับซับซ้อนทำให้ผมรู้ว่าคนไทยมี intelligence มี wisdom ที่ล้ำลึกกว่าที่ผมคิดมหาศาลครับพี่ ทั้งเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์และเวอร์ชันที่เป็นซีรีส์ด้วยครับพี่
โอ้ดูซีรีส์ด้วย
ทั้งสองอย่างครับพี่ แล้วตอนแรกก็คิดว่าจะเหมือนกันปรากฏว่ามี twist ตลอดเวลา
อ๋อ
ทำให้สนุกมากครับพี่
อันนี้รู้จริง ครับขอบพระคุณมากครับ
ดูแล้วจำขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่ทำหนังดีๆให้พวกเรานะครับ
ครับครับ
ขอบคุณพี่เก้งนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ